สวัสดีครับผมธิ โคกทือ จริงๆแล้วพระของเมืองนครนะพระกรุแท้ๆนะฮะพระยอดนิยมแท้ๆหลักๆเนี่ย ก็ยังเก็บไว้ยังสะสมอยู่ก็ยังหวงอยู่
ยังหวงอยู่นะ
ถ้าใครอยากจะดูหรืออยากจะศึกษาอะไรก็ ถ้าผม ยังให้ดูได้ก็ต้องอยากจะเก็บไว้เพื่อไว้ สอนให้คนรุ่นหลังได้เป็นนะฮะได้เป็นได้ดู ถ้าถามว่า ของรักเนี่ยนะถึงจะมีราคาก็คงจะหวงอยู่ยังหวงอยู่นะยังหวงอยู่นะครับส่วนมากจะให้กันด้วยความนะที่ว่าด้วยน้ำใจกันเป็นมากกว่าที่แบ่งให้กันเนี่ยแต่ถ้าแบบเหมือนกับว่าแบบนั้นเนี่ยแบบว่าใช้เงินเนี่ยนะ
มาบีบคอเราคงจะ
ก็คงจะ แต่ว่าก็ยัง ถ้ายังมีโอกาสก็จะแบ่งให้แหละนะแต่ว่าคนพอ ถูกคอกันจริงๆอะไรล่ะที่มันไม่ได้ไม่มีหรอก แต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าว่านั่นๆก็ยังหวงอยู่ถ้าบอกผมธิ โคกทือสวัสดีครับ